ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกนี้คนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวย
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวันนะคะ ในบ้านของเราแม้มีต้นไม้ไม่กี่ต้นก็ให้ความรู้สึกสดชื่นสบายตาแต่ว่าถ้าเป็นชุมชนป่าไม้ต้นไม้ก็ต้องเยอะหน่อยนะคะชุมชนบ้านไผ่อำเภอรัตนบุรีอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะที่นั่นเขามีป่าชุมชนเรียกว่าดงปู่ตาเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่นั่นรวมทั้งพิธีกรรมที่น่าสนใจด้วยอีกสักครู่ไปติดตามด้วยกันค่ะ
ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อ
หมู่บ้านบ้านไผ่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีพื้นที่สีเขียวในหมู่บ้าน เป็นแหล่งรวมใจและแหล่งเคารพตามความเชื่อของชุมชน เรียกว่าดงปู่ตา วันนี้เรียนรู้เรื่องดงปู่ตาและความเชื่อที่ช่วยกันรักษาป่าแห่งนี้เอาไว้ได้ ดงปู่ตาเป็นสถานที่ตั้งศาลปู่ตาที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เป็นศูนย์รวมจิตใจและความเชื่อของคนในหมู่บ้าน ทุกปี จะมีพิธีเซ่นไหว้ดงปู่ตาในเดือน 3และเดือน 6 เพื่อให้คนในหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ปู่ตาช่วยดูแลคนในชุมชนให้ปลอดภัย บางคนเวลาป่วยไข้ก็มาบนบานศาลกล่าวขอให้หาย พิธีต่างๆมักจะนำโดยจ้ำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ป่าดงปู่ตาสมบูรณ์ได้เพราะมีข้อห้ามต่างๆเป็นกติกาของชุมชนน้องกลางจะเล่าให้ฟังค่ะ
ห้ามตัดต้นไม้ห้ามฆ่าสัตว์ เอาได้ก็เฮ็ดศาลปู่ตาผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาไหว้ครับเวลาเจ็บป่วยก็มาขอขมาครับ
ห้ามตัดต้นไม้ ห้ามล่าสัตว์ ต้นไม้ที่ล้มก็ห้ามนำออกไป ทำให้ป่าดงปู่ตาสมบูรณ์ ใบไม้ทับถม ไม้เก่าเปื่อยผุ เกิดเห็ดขึ้นมากมาย เมื่อถึงฤดูกาลชาวบ้านสามารถมาหาเห็ดไปกินได้ทุกปี ได้ประโยชน์ยั่งยืน กฎกติกาอยู่บนพื้นฐานความเชื่อร่วมกันของคนในชุมชน กลุ่มเยาวชนในชุมชนบ้านไผ่วันนี้ ตามมาเรียนรู้การไหว้ศาลปู่ตาและพิธีผูกป่า พิธีผูกป่าเป็นอย่างไร เด็กๆเตรียมอุปกรณ์พิเศษมาด้วยค่ะ เชือกกล้วย ผูก ต้นไม้ในดงปู่ตา การผูกนี้กลางบอกว่ามีความเชื่อซ้อนด้วยค่ะ ก็คือเชื่อว่าจะช่วยปกปักรักษาสิ่งต่างๆไว้
ปลูกไว้ถ้ารักษาต้นไม้ต้นใหญ่ให้ใหญ่ให้โตครับ ปลูกงัวปลูกควายให้ อยู่ดีมีแฮง ให้รักษาลูกหลานได้อย่าเจ็บอย่าปวดอย่าไข้ครับ
บอกกล่าวศาลปู่ตาแล้ว คุณตาผู้นำพิธีจะชวนเด็กๆไปผูกต้นไม้ค่ะ
พนมมือเด้อกับผู้พระตาเอ้ยผมนี้ได้แทนกระเด้กับผู้พระตาที่สถาน
ก่อนผูกต้นไม้ต้องอธิษฐานขอพร หรือสิ่งที่อยากจะให้ปู่ตาปกปักรักษา
เมืองเป็นโฮมโพโฮมไซอยู่นี่ละ
เป็นหลักเป็นแกนแน่นหนาบ้านเรา
เป็นแกน
ยักษ์ต้นนี้อายุประมาณ200 กว่าปีแล้วไปผูกมาเนี่ย
เอาผูกเข้าไป ไปซอยกัน
น้องแทนล่ะคะ อธิษฐานเรื่องอะไร
ครับ
ผมอธิษฐานว่าให้ป่านี้ยังมีอีกไปเป็นหลายๆปีครับถ้ามีป่าเฮากะสิเก็บเห็ดได้ มีความสงบลมเย็นแล้วก็มีความสุขครับ
ให้อยู่ดีมีแหงเด้อผูกงานผูกชานใหม่ให้ลูกให้หลานให้อยู่เอางัวเอาควาย
ประเพณีการผูกต้นไม้บอกกล่าวให้ช่วยกันรักษาสืบทอดต่อกันมาเรื่อยๆ บางคนก็ใช้เชือกพลาสติกที่หาได้ทั่วไป ปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย แต่ดูเหมือนว่าเชือกกล้วยซึ่งเป็นแบบโบราณหาได้ง่าย ไม่รัดต้นไม้จนเกินไปน่าจะดีที่สุดค่ะ ดงปู่ตามีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะทุกคนในชุมชนให้ความเคารพ ทำตามกฎกติกาที่ตั้งไว้ ต้นไม้ป่าไม้ในดงปู่ตาจึงร่มครึ้ม เป็นเหมือนป่ากลางบ้านให้ทุกคนเข้ามาหาความสงบ รักษาไว้ได้เช่นนี้ธรรมชาติก็จะอยู่ใกล้ๆตัวค่ะ
ให้อยู่ดีมีแหงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อปู่เอ้ยจุ่มอยู่เย็น
ต้นตะเคียนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ก็มารักษาไว้ ตั้งแต่หมู่ผมบ่ทันเกิดครับจนต้นตะเคียนได้200 ปีแล้วครับถ้ามันบ่รักษาก็ตายทิ้งซื่อครับบ่ได้เห็นต้นใหญ่ปานนี้แล้วครับ
หลังจากออกจากดงปูต้าไปนี่กาสิพาน้องๆเยาวชนของเฮานี่ไปขุดต้นไม้
เยาวชนในหมู่บ้านไผ่มารวมตัวกันพี่ปาล์มปริญญาปลื้มจิตแกนนำเยาวชนชวนน้องๆทำกิจกรรมดีๆในชุมชนตนเองค่ะ
ไปที่จ้องต้นไม้ได้ไปปลูกไปเด้อ
ไปปลูกไว้
พี่ประหยัดพุดจีบเป็นหนึ่งแกนนำที่ปรึกษากลุ่มเยาวชน ครั้งหนึ่งเคยไปเรียนและทำงานที่กรุงเทพแต่ว่าเบื่อเมืองใหญ่คิดถึงชุมชนบ้านเกิดจึงกลับมาทำงานพัฒนาบ้านตนเอง โดยนำเด็กๆทำกิจกรรมพัฒนาชุมชนหลายอย่างรวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
จุดหนึ่งที่สำคัญก็คือป่าซึ่งในช่วงนั้นเองเนี่ยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มาวิจัยเรื่องทุนทางสังคมในหมู่บ้าน แล้วก็มาชี้ให้เราเห็นซึ่งเราอยู่กับป่าจนเราเคยชินจนเราคิดว่าบ่ได้สำคัญแต่ พอทาง นักวิจัยมาชี้ให้เราเห็นว่า เขาได้ผลประโยชน์จากป่าเนี่ยหลายแสนต่อปี ซึ่งตรงนั้นเขาก็เห็นจริงนะ ตรงนั้นเองก็เลยเขาก็เลยแนะว่าทุกค่ายที่เขาจัดแต่ละปีเนี่ยกิจกรรมที่ทิ้งบ่ได้คือเดินป่าบ่ต้องไปหาวิทยากรราคาแพงหรือว่าทางใดผู้สูงอายุป่าชาวบ้านเขาเองที่อยู่ในบ้าน นะครับเพราะว่าท่านหูเวลาท่านเดินป่าอยู่ตลอดเลยกับพาเด็กหน่อยย่างเลย
ก่อนไปปลูกต้นไม้ตอนนี้เด็กๆจะลองวัดขนาดต้นไม้ให้ดูว่าไม้ใหญ่อายุเป็นร้อยๆปีมีขนาดกี่คนโอบ
1 2 3 5 5 4 5 6 7 8 8 คน
ไม้แต่ละต้นสูงใหญ่ มีเชือกผูกอยู่หลายเส้นทั้งเก่าทั้งใหม่ บอกถึงความเคารพที่สั่งสมกันมานาน ทำให้ธรรมชาติยังเหลืออยู่คู่ชุมชน อีกสักครู่ตามเด็กๆไปปลูกต้นไม้ด้วยกันค่ะ
ทุ่งแส
เด็กๆกลุ่มเยาวชนคลื่นลูกใหม่ทิวไผ่งาม บ้านไผ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ทำพิธีผูกต้นไม้ที่ดงปู่ตาประจำหมู่บ้านแล้ว ก็ชวนกันหาต้นไม้เล็กๆ จะเพิ่มพื้นที่สีเขียว
เอาคนเดียวนี่เดียว
ไปปลูกป่า ในพื้นที่ป่าสาธารณะเสื่อมโทรมของหมู่บ้าน ต้นนี้คือต้นกระเจียวป่าค่ะ
นับถึงเต็ม นี่เป็นก้อย ได้ต้นบานไง
ชาวบ้านเคยขุดจากป่ามาปลูกและขยายพันธุ์ในหมู่บ้านจนกลายเป็นแปลงใหญ่ เด็กๆจะขอแบ่งกลับคืนไปปลูกในป่าบ้างค่ะ
ต้นกระเจียวอยู่ในป่าชาวบ้านละ ไปแบกมาปลูก ได้ขยายพันธุ์ไปทำที่เห็นนี่แหละครับ
ป่ามาหลายๆมันก็หายหมดครับ ก็เอาขุดไปปลูกทดแทนครับ
ไปเข้าป่าสาธารณะหลังหมู่บ้านกันค่ะ ป่าดงหินล้ม เป็นป่าสาธารณะ ครั้งหนึ่ง เคยมีปัญหาหลายฝ่ายหลายคนรุกล้ำป่าค่ะถ้าไม่ช่วยกันรักษาไว้คงจะหมดแน่ จึงประกาศเป็นป่าสาธารณะ ทุกวันนี้ใช้ประโยชน์ร่วมกันหลายหมู่บ้าน เป็นแหล่งสมุนไพร อาหารพืชผัก และสัตว์ป่า ใช้ร่วมกันหลายชุมชนจึงเริ่มเสื่อมโทรม เพราะยังไม่มีข้อตกลงเรื่องการใช้ป่าที่แน่นอน ป่าไม้ถูกตัดทำลายไปหลายส่วน แต่เด็กๆและชาวบ้านก็ไม่ย่อท้อนะคะ อยากจะมาช่วยกันปลูกป่าเสริมค่ะ
อิมินาสักกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเล
ก่อนปลูกป่าต้องเซ่นไหว้บอกเจ้าป่าเจ้าที่เจ้าทางก่อน
สาธุสาธุเด้อเจ้าทินเจ้าฐานเจ้าป่าเจ้าดงเจ้าดงคัดเข่าเจ้าเล่าแม่แก้วก็ดีฝากทีละก้อนเต้าเต่าเด้อฝากทีละก้อนเต้าเก่าฝากทีละก้อนเต้าใหม่ก็ดีเด้อสาธุสาธุมือนี้
ไปปลูกเนาะทดแทนเลยปลูกแล้วก็ซอยกันรักษาเด้อ ผู้ใดมาเห็ดมาทำก็ไป บอกเขาปลูกเพื่ออนุรักษ์เพื่อรักษาไว้ให้ทั่วลูกทั่วหลานอ้าวไปบัด
เสร็จพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเด็กๆแยกย้ายหาที่ปลูกต้นไม้ บริเวณนี้เคยมีต้นแดงเป็นร่มเงา ตอนนี้เหลือแต่เศษซากตอและปลายไม้ ป่าดงหินล้มเป็นป่าที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันหลายหมู่บ้าน การดูแลห่วงห้ามตัดต้นไม้ทำได้ยาก คนตัดต้นไม้ก็ไม่อายเด็กๆซะด้วยสิคะ เด็กๆบอกว่าป่าไม้ให้ประโยชน์มาก มีอาหารที่ไม่ต้องซื้อหาค่ะ
แม่นอยากได้เฮ็ดกันย่างเข้ามาหรืออะไรก็สิเห็นมันเยอะแยะมากมายอันใดก็เจียบไปกินก็เบิ่งตามฤดูฝนตกมันก็ออกดอกครับถ้าเฮามีปลาก็จะมีของกินนี่สิเยอะแยะมากมายโอ้หลายบ่ต้องไปใส่เงินเปลืองครับ
ปลูกต้นไม้แล้วเด็กๆและชาวบ้านจะบวชป่าด้วยสร้างจิตสำนึกรักป่าค่ะ
โม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอขมาขอ
รากยังลึก
ขมาเจ้าป่าเจ้าดงความ
ให้
ต่อต้นไม้ต้นฐานที่
ถึงคนก่อนมา
พาลูกพาหลาน มาขอผูกมัดเอา
ป่าสู
ต้นไม้
ง
พัดทัดยาห้ามในสถานที่นี้
ไม้ยิ่งงามตา
ญาติพี่น้องทุกคน
สืบต่อมา เพราะพวกเราทำ
ขอ เย็น
เป็นสื่อบอกผ่านเวลาเตือนใจ
ต้นไหนปลูกต้นน้อยต้นยังบริเวณ
ว่าเราได้อาศัยพึ่งพาเพราะคนก่อนเก่าเฝ้าเก็บรักษาป่าเพื่อให้เราได้ใช้ ด้วยมือน้อยนี้จะรักษาศักดิ์ศรีวิธีต่อไป จะรักป่า จะผูกใจเราไว้กับต้นไม้
ไปพุ่นยุดเรื่อยเอาไปให้หมดทุกคนนั่นละรอบเลยต้นไผ่ไปจะไปเลยจะไปจะไปไป
นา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 
ครับเรียงแถวกันเนี่ย
ปลูกฝัน เอาไว้ด้วยรัก ปลูกรัก ด้วยรักของไทย
เป็นหงโหหงไฟนั่นล่ะ
ผูกพัน เชื่อมโยงต่อไป แต่ต่อไป ตั้งใจสืบนานยาวนาน
แม้จะห้ามการตัดต้นไม้ไม่ได้ แต่อย่างน้อยผ้าเหลืองก็คงจะเป็นสัญลักษณ์ให้คนได้ไตร่ตรองก่อนที่จะลงมือทำอะไรค่ะ
ผมปลูกต้นแดงอย่าให้ต้นแดงได้ถูกตัด อย่าให้เขามาเห็นหยังอย่าให้เขามาทำลาย
ผมบวชต้นแดงและผมกะอธิษฐานให้มันยัง มีอายุเป็นร้อยๆปีครับ
น้องแทนอยากให้ทุกคนมาช่วยกันค่ะ
ให้ทุกคนมาซอยอนุรักษ์ป่าไม้แห่งนี้ครับอนุรักษ์แล้วมันหล่มเย็นเป็นสุขครับ
เราได้เห็นพิธีผูกต้นไม้ในขณะเดียวกันก็ได้เห็นว่าชุมชนเล็กๆค่อยๆปลูกป่าขยายพื้นที่สีเขียวในชุมชนตนเองแล้วก็กลายเป็นที่พึ่งพารวมทั้งเป็นความผูกพันของคนในชุมชนด้วยน่าชื่นใจนะคะ พูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เคยบอกเล่าไปในรายการทุ่งแสงตะวันตอนนี้เราบันทึกเป็นหนังสือค่ะนี่ดาวดวงน้อยหมายเลข2วางจำหน่ายแล้วตามร้านหนังสือต่างๆมันไม่ได้เป็นแค่หนังสือนะคะแต่ว่าเป็นการบันทึกเรื่องราววิถีชีวิตและสิ่งดีๆต่างๆในชุมชนทั่วประเทศไทยโดยฝีมือพี่ๆทีมงานทุ่งแสงตะวันหาซื้อกันได้เลยค่ะ ส่วนคอนเสิร์ตกว่า 20 ปีทุ่งแสงตะวันซึ่งจัดไปแล้วเราจะนำมาบอกเล่าออกอากาศในทุ่งแสงตะวันตอนพิเศษสัปดาห์หน้าแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ